สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำแกงหัวปลีใส่ไก่รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมแซ่บๆนัวๆน้ำปลาร้าอร่อยมากๆเลยนะคะ พร้อมเคล็ดลับทำยังไงให้หัวปลีของเราขาวจั๊วะไม่ดำไม่คล้ำเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะมาเตรียมน้ำสะอาดสำหรับแช่หัวปลีเพื่อให้หัวปลีของเราสีสวยไม่ดำไม่คล้ำค่ะ เตรียมน้ำสะอาดมา1กะละมังใส่เกลือป่นลงไป1ช้อนชาพูนๆใส่น้ำส้มสายชูลงไป2ช้อนแกง หรือจะใส่มะนาวก็ได้นะคะ เพื่อนๆก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำหัวปลีผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็ผ่าเอาแกนกลางข้างในออกค่ะ อันนี้ก็เป็นหัวปลีที่เพิ่งตัดออกมาจากต้นสดๆใหม่ๆเลยนะคะ วันนี้ใช้หัวปลีอยู่ที่2หัวค่ะ ก็แกะเอาเปลือกแก่ๆทิ้งนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการแกะลูกกล้วยที่แก่ๆออกไปให้หมดค่ะ ตรงไหนที่อ่อนก็สามารถใช้ได้นะคะ ลูกกล้วยที่แก่ๆเราก็แกะทิ้งไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะหั่นหัวปลีนะคะ เป็นชิ้นที่ไม่เล็กจนเกินไปไม่ใหญ่จนเกินไป ตรงไหนที่แก่มากเราก็สามารถเอาออกได้เลยค่ะ เอาเฉพาะตรงที่อ่อนๆนะคะ แล้วก็นำไปแช่ไว้ในน้ำที่เราเตรียมไว้ค่ะ พอเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแช่หัวปลีไว้ในน้ำประมาณ 5 นาทีนะคะ พอเราแช่ครบเวลาแล้วเราก็จะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ต่อไปเราก็จะมาลงมือทำแกงหัวปลีใส่ไก่กันนะคะ วันนี้เราก็จะแกงในฉบับอีสานใส่น้ำปลาร้าแซ่บๆนัวๆค่ะ ตั้งกระทะใส่เนื้อไก่ที่หั่นเป็นชิ้นลงไปตามด้วยเครื่องแกงที่เราตำไว้นะคะสำหรับเครื่องแกงที่เราตำไว้ก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกแห้งตำพอหยาบๆใส่ลงไป จากนั้นเราก็จะทำการคั่วไก่กับเครื่องแกงนะคะ คั่วแบบแห้งๆไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เพราะว่าในเนื้อไก่เขาจะมีน้ำมันในตัวอยู่แล้วค่ะ การทำแบบนี้ก็จะช่วยดับกลิ่นคาวได้ดีเลยนะคะ สำหรับไก่ก็คั่วได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ ใส่พอให้ท่วมไก่นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ จากนั้นเราก็จะรอให้หม้อเดือดนะคะ สำหรับหม้อของเราเดือดได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หัวปลีลงไปค่ะ สำหรับหัวปลีนะคะ แช่ในน้ำเกลือครบเวลาก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ใส่หัวปลีลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันสักเล็กน้อย จากนั้นเราก็จะรอให้ทุกอย่างสุกดีค่ะ สำหรับไก่แล้วก็หัวปลีของเราสุกได้ที่แล้วนะคะ สังเกตดูว่าปลีของเราจะขาวจั๊วะไม่ดำไม่คล้ำเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาปรุงรสด้วยซุปก้อนรสไก่นะคะ ใส่ลงไป1ก้อน ตามด้วยน้ำปลาค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ ใส่ลงไปคนๆค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเพื่อนๆสามารถชิมรสตามที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ พอรสชาติได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ สุดท้ายเลยเราก็จะเพิ่มความหอมด้วยใบแมงลักค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนๆค่ะ เพื่อให้กลิ่นหอมของใบแมงลักออกมานะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆสามารถปิดแก๊สยกออกตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีทำแกงหัวปลีใส่ไก่ แซ่บๆนัวๆน้ำปลาร้าอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ